สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ พระวิหารเวลุวัน ใกล้กรุงราชคฤห์ครั้งนั้นแลราชกุมารีชื่อว่าจุนที แวดล้อมด้วยรถห้าร้อยคันและกุมารีห้าร้อยคน เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ราชกุมารพระนามว่าจุนทะพระภาดาของหม่อมฉันกล่าวอย่างนี้ว่า หญิงหรือชายเป็นผู้ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ถึงพระธรรมเป็นสรณะถึงพระสงฆ์เป็นสรณะ เว้นขาดจากปาณาติบาตเว้นขาดจากอทินนาทานเว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร เว้นขาดจากมุสาวาทเว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ผู้นั้นตายไปแล้วย่อมเข้าถึงสุคติอย่างเดียวไม่เข้าถึงทุคติดังนี้ หม่อมฉันจึงขอทูลถามว่าผู้ที่เลื่อมใสในศาสดาเช่นใด เมื่อตายไปแล้วจึงเข้าถึงสุคติอย่างเดียว ไม่เข้าถึงทุคติ ผู้ที่เลื่อมใสในธรรมะเช่นใด เมื่อตายไปแล้วจึงเข้าถึงสุคติอย่างเดียว ไม่เข้าถึงทุคติ ผู้เลื่อมใสในสงฆ์เช่นใดเมื่อตายไปแล้ว จึงเข้าถึงสุคติอย่างเดียวไม่เข้าถึงทุคติ ผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีลเช่นใด เมื่อตายไปแล้วจึงเข้าถึงสุคติอย่างเดียว ไม่เข้าถึงทุคติ เห็นไหม ไม่ใช่ว่าเราเลื่อมใส แล้วมันจะดีหมดนะ เขาเลยถามว่าเลื่อมใสใน สงฆ์เช่นใด ในธรรมะเช่นใด ในศาสดาเช่นใด เห็นไหม อ่า แต่นั้นไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราเลื่อมใสมันจะถูกหมดนะ พระผู้มีพระภาคก็เลยแจกแจงว่าศาสดาเช่นนี้ ธรรมะเช่นนี้ สงฆ์เช่นนี้ สิกขาเช่นนี้ ศีลสิกขาคือ ศีลพรตคือข้อประพฤติกายกับวาจา เหมือนโยมลูบแผ่นดินไปเนี่ย ข้อปฏิบัติอย่างเนี้ย นะ หลุดพ้นได้ไหม นี่ นี่ก็คือศีลศีลเช่นนี้แต่ถ้าศีลคือไม่ฆ่า ไม่ขโมยไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุราอันเนี้ยหลุดพ้นได้ นะ เขาถามพระศาสดาพระองค์ก็ตอบว่าดูก่อนจุนที สัตว์ที่ ไม่มีเท้าก็ดี มีสองเท้าก็ดีมีสี่เท้าก็ดี มีมากเท้าก็ดี มีรูปก็ดีไม่มีรูปก็ดี มีสัญญาก็ดีไม่มีสัญญาก็ดี มีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ก็ดี มีประมาณเท่าใด ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ บัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าสัตว์เหล่านั้น ชนเหล่าใดเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ชนเหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ พระพุทธเจ้าตรงนี้ก็ใช้คำว่าพุทเทปสันเน นะ พุทเทคือพุทธะ ซึ่งเป็นหนึ่งในชื่อของพระพุทธเจ้า ก็คือตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธะ นะ สัมมาสัมพุทธะ ตถาคต อรหันต์คือตถาคตเนี่ยเป็นอรหันต์ แล้วสัมมาสัมพุทธะคือแปลว่าตรัสรู้ชอบได้ด้วยตนเอง ไม่มีครูผู้สอน ท่านรู้เอง ดังนั้นท่านเป็นอรหันต์ประเภทรู้เอง และเป็นอรหันต์ที่ถูกขนานนามว่าตถาคต ซึ่งเป็นอรหันต์ที่มีคนเดียวเท่านั้น ที่ถูกขนานนามว่าตถาคต นะ นี่คือเลื่อมใสศาสดาอย่างนี้อ่า ชนเหล่าใดเลื่อมใสใน พระพุทธเจ้า ชนเหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ วิบากอันเลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้ที่เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ นะ นะ ธรรมะ ที่เป็นปัจจัยปรุงแต่งก็ดีปัจจัยไม่ปรุงแต่งก็ดี มีประมาณเท่าใด วิราคะ ธรรมคือธรรมอันย่ำยีความเมากำจัดความกระหายถอนเสียซึ่งอาลัย เข้าไปตัดวัฏฏะเป็นที่สิ้นตัณหา เป็นที่คลายกำหนัดเป็นที่ดับ เป็นนิพพาน บัณฑิตกล่าว ว่าเลิศกว่าธรรมเหล่านั้น ชนเหล่าใดเลื่อมใสใน <coughs> วิราคธรรม ชนเหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ วิบากอันเลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ นะ เมื่อกี้กล่าวถึงศาสดา ดังนั้นถ้าเราศรัทธาศาสดา แบบนี้ชื่อว่าเราศรัทธาในสิ่งที่เลิศ วิบากอันเลิศก็จะปรากฏแก่เรา เห็นนะ อ่ะวิบากอันเลิศเราจะได้วิบากอันเลิศด้วย
เป็นสำนวนแปล
อ่า วิบากในในนี้ใช้คำว่าในบาลีไปดูบาลีแล้วใช้วิบากเลย นะ ดังนั้นวิบากคือผลผลอันเลิศน่ะ ผลตอบสนองอันเลิศก็จะปรากฏแก่เรา ดังนั้นเราเราศรัทธาตถาคตเนี่ย คือที่พระองค์เรียกว่าศรัทธาสัมปทา ความเลื่อมใส ที่ยังลงมั่น ในตถาคตเชื่อการตรัสรู้และคำสอนของตถาคต นะ ดังนั้นศรัทธาตรงเนี้ย เท่ากับเราเนี่ยกำลังศรัทธาในสิ่งที่เลิศ วิบากอันเลิศก็จะเกิดขึ้นกับเรา ไปดูพระธรรมพระธรรมพระองค์ชี้ไปที่วิราคธรรม วิราคธรรมเป็นธรรมที่ ย่ำยีความเมากำจัดความกระหายถอนเสียซึ่งความอาลัย เข้าไปตัดซึ่งวัฏฏะ วัฏฏะความเวียนวนของจิตเนี่ย เราตัดมันไหม เราตัด เราละนันทิไงมันกำลังผูกกับอารมณ์อยู่เราตัดพับเลย ละมันตลอด อันเนี้ยวิราคธรรม เป็นที่สิ้นตัณหา ความอยากจะพาเราไปเรารีบทิ้ง มันพาเราไปอีกเรารีบทิ้งเนี่ยสิ้นตัณหาไหมสิ้นตัณหา เป็นที่คลายกำหนัดเป็นที่ดับ นะเป็นนิพพาน บัณฑิต กล่าวว่าเลิศกว่า ธรรมเหล่านั้นธรรมเหล่าใดก็ตามมีประมาณเท่าใดเนี่ย วิราคธรรมเลิศที่สุด ชนเหล่าใด เลื่อมใสในวิราคธรรม ชนเหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ วิบากอันเลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ ดังนั้นตัววิราคธรรมเนี่ยก็เกิดมาจาก พระพุทธเจ้านั่นเอง เพราะธรรมะต้องออกจากปากพระพุทธเจ้าจริงไหม ศาสดาเป็นคนบัญญัติพระธรรมใช่ไหม พระธรรมอยู่ๆลอยๆมาไหม ไม่ใช่ พระธรรม พระศาสดาเป็นผู้บัญญัติ แต่นั้นเมื่อเราศรัทธาในพระพุทธเจ้า พระธรรมก็คือพระธรรมของพระองค์นั่นเอง นะ นั้นธรรมะอันนี้จึงจัดเป็นธรรมที่เลิศ พุทธวจนะพุทธะก็เป็นชื่อของพระพุทธเจ้า ซึ่งในนี้ใช้พุทเทปสันนังนะ การเลื่อมใสในพุทเทหรือพุทธะ พุทธวจนะก็คือคำพูด ที่ออกจากปาก นะ คำพูดที่ออกจากปากของ บุคคล ชื่อพุทธะ ที่เป็นพุทธะ ก็คือพุทธวจนะ ที่พระองค์ตรัสว่าอนุชานามิภิกขเวสักยะนิรุตติยา พุทธวจนังปริยาปุนิตุนติ เราอนุญาตให้ภิกขุทั้งหลายนั้นเนี่ยเล่าเรียนพุทธวจนะ ตามภาษาเดิมหรือตามสำเนียงของตนของตน ดังนั้นถ้าเราสนใจพุทธวจนะก็เท่ากับเรากำลังสนใจในสิ่งที่เลิศจริงไหม วิบากอันเลิศก็จะปรากฏแก่เธอผู้เลื่อมใสในธรรมที่เลิศ เห็นไหม ดังนั้นธรรมะมีประมาณเท่าใดใครจะพูดธรรมะอะไรก็ตาม ธรรมะนั้นเนี่ย เป็นคำของตถาคตไหม ถ้าใช่ นะ เธอก็กำลังเลื่อมใสในธรรมะที่เลิศ พระองค์ตรัสต่อว่าหมู่ก็ดีคณะก็ดีมีประมาณเท่าใด สงฆ์สาวกของตถาคตคือ คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นะ มีบุคคลแปด นี้คือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค เป็นผู้ควรของคำนับเป็นผู้ควรของต้อนรับ เป็นผู้ควรของทำบุญเป็นผู้ควรทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า บัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าหมู่หรือคณะเหล่านั้น ชนเหล่าใดเลื่อมใสในสงฆ์ ชนเหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในสงฆ์ในสิ่งที่เลิศ วิบากอันเลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้ที่เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ นะ ดังนั้น หมู่คณะใดๆก็ตามในโลกนี้ จะเป็นหมู่คณะของ วรรณะใดก็ตาม นะหรือเทวดามารพรหมใดๆก็ตาม เลิศที่สุดก็คือ หมู่คณะของ สี่คู่แปดบุรุษ ก็คือตั้งแต่โสดาบันสกทาคามี อนาคามีแล้วก็อรหันต์ นะ โสดาบันก็มี อ่าสองสกทาคามีก็มีสอง อนาคามีก็มีสองอรหันต์ก็มีสอง ก็เลยนับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ นะ มีสี่คู่ ผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผลแล้วก็โสตาปัตติผล หนึ่ง สอง ผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นสกทาคามีผล แล้วก็สกทาคามีผล ผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็น อนาคามีผลแล้วก็อนาคามีผล ผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็น อรหัตผล แล้วก็อรหัตผล นะ สี่คู่แปดบุรุษ เอามาทวนอีกทีในธรรมะพื้นฐานนะอ่า สี่คู่แปดบุรุษเนี่ยเป็นผู้ควร แก่ของ คำนับของต้อนรับของทำบุญ ควรทำอัญชลี นะ เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า บัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าหมู่หรือคณะ เหล่านั้นทั้งหมดเลย นี่คือหมู่คณะที่เลิศวิบากที่เลิศก็ย่อมปรากฏแก่ผู้เลื่อมใสในหมู่ที่เลิศ ทีนี้ศีลมีประมาณเท่าใดศีลพรตเนี่ยข้อประพฤติกายวาจาเนี่ยมีประมาณเท่าใดทุกคนก็บัญญัติได้ ฉันจะมีข้อประพฤติวาจาแบบนี้ มีข้อประพฤติทางกายแบบนี้ มีประมาณเท่าใด ศีลที่อริยะใคร่แล้วคือศีลที่อริยะรัก เป็นศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย อันวิญญูชนสรรเสริญอันตัณหาและทิฏฐิไม่ลูบคลำ เป็นไปเพื่อสมาธิ บัณฑิตกล่าวว่าเลิศ กว่าศีลเหล่านั้น ชนเหล่าใดย่อมทำให้บริบูรณ์ในอริยกันตศีล ชนเหล่านั้นชื่อว่าทำให้บริบูรณ์ในสิ่งที่เลิศ วิบากอันเลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้ทำให้บริบูรณ์ในสิ่งที่เลิศ ดังนั้นศีลพระผู้มีพระภาคก็ชี้ลงไปที่อะไร ศีลห้านะ ศีลของเราจะต้องไม่ฆ่า สัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมา นี่ศีลห้า เราจะได้รับวิบากที่เลิศ ไม่ใช่เราไปตื่นเช้าก็นั่งลูบแผ่นดิน นะเอาน้ำโคไมสด ราดแผ่นดินปูด้วยหญ้ากุสาสีเขียวเราก็ไม่ได้ทำ นะ เราก็วางศีลเหล่านั้นไว้แล้ว ก็ศีลเหมือนกัน ก็ต่างคนต่างบัญญัตินะนะ แต่พระเจ้าบอกว่าเลิศสุดคือตัวนี้ ศีลนั้นเป็นที่รักของอริยะ นั้นเราก็กลับไปดูสิพระผู้มีพระภาคให้ ดู ศีลอะไรพระองค์ก็บอกศีลห้า บวกกับมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็โสดาบันละ นะบุญอันเลิศคืออายุวรรณะยศเกียรติสุขและกำลัง ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้รู้แจ้งธรรมะที่เลิศ เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศคือเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ ผู้เป็นทักขิเนยบุคคลชั้นเยี่ยมเลื่อมใสในพระธรรมที่เลิศ อันปราศจากราคะเป็นที่เข้าไปสงบเป็นสุข เลื่อมใสในสงฆ์ผู้เลิศเป็นนาบุญชั้นเยี่ยม ให้ทานในสิ่งที่เลิศ ปราชญ์ผู้ถือมั่นธรรมะที่เลิศ ให้สิ่งที่เลิศเป็นเทวดาหรือมนุษย์ย่อมถึงสถานที่เลิศบันเทิงใจอยู่ดังนั้นถ้าเรายังไม่ถึงที่สุดแห่งทุกข์ เราก็จะได้สิ่งที่เลิศ ได้วิบากที่เลิศ นะ ติดตามเราไป อันนี้ก็เป็นเรื่องของวิราคธรรมซึ่งวิราคธรรมอีกพระสูตรหนึ่งในเล่มที่ยี่สิบห้าเนี่ย ก็จะบอกว่า มีเพิ่มเติมขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็คือ สังคตธรรมก็ดีอสังคตธรรมก็ดี มีประมาณเท่าใด วิราคะธรรม คือธรรมเป็นที่บรรเทาความเมานำเสียซึ่งความกระหาย ถอนขึ้นด้วยดีซึ่งอาลัย ตัดซึ่งวัฏฏะ เห็นไหมมีรายละเอียดเหมือนกันเลย สิ้นไปแห่งตัณหาสิ้นกำหนัดความดับเป็นนิพพานเนี่ย บัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าสังคตธรรมและอสังคตธรรม ภิกขุทั้งหลายชนเหล่าใดเลื่อมใสในวิราคธรรม ชนเหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในธรรมอันเลิศ ก็ผลอันเลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในธรรมอันเลิศ นะ ดังนั้น สังคตธรรม หรือสังคตาธาตุ มีประมาณเท่าใดทั้งหมดเลย แล้วก็อสังคตธรรมก็ดี ทั้งหมดเลย วิราคธรรม เลิศสุด นะ